สวัสดีคนที่เกิดวันพุธทุกๆท่านนะคะ ทั้งคนที่เกิดวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวง ดวงรายปักษ์ปักแรกนะคะ ของเดือนเมษายน หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครึ่งเดือนแรกนี้คนวันพุธจะมีอะไรที่ต้องเฝ้าระมัดระวังกันบ้าง หรือมีสิ่งใดที่ดีบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะ ส้มมะไม่ได้แยกนะว่าเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน เพราะส้มมะถือว่าเป็นวันพุธเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนวันพุธกลางวันก็รับชมรับฟังคลิปนี้ได้ คนวันพุธกลางคืนก็สามารถรับชมและรับฟังคลิปนี้ได้เช่นกัน แต่ก็ต้องบอกว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนที่เกิดวันพุธทุกทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ คนวันพุธจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นพลังบวกให้กันนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ ส้มมาขอรับแต่คอมเมนต์ที่เป็นพลังบวก ใครส่งพลังบวกให้กับส้มมา ส้มมาก็จะอวยพร แล้วก็จะส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะจ๊ะ ใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ สามคำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเป็นดวงความรัก ดวงความรักเน้นๆ สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์มาได้เลยนะคะ กติกาง่ายๆ โอนเงินส่งสลิปแล้วก็พิมพ์คำถามมาได้เลย ไม่ต้องรอนะคะ โอนเงินแล้วพิมพ์คำถามได้เลย ส้มมะจะทยอยเคลียร์คิวให้กับทุกๆท่าน จะตอบให้เร็วที่สุดไม่เกินหนึ่งวันอย่างแน่นอน แต่ถ้าจังหวะว่างๆ ก็ตอบให้เลยทันทีนะจ๊ะ ในช่วงนี้ครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ ชีวิตของคนวันพุธค่อนข้างจะเติมเต็มแล้วตอบโจทย์ ไพ่เดอะสตาร์หมายถึงชีวิตกำลังจะเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ สิ่งใดที่คุณคิดและคาดหวังโดยเฉพาะเรื่องงาน คุณเป็นคนเก่งงานสู้การสู้งานเอาการเอางานอยู่แล้ว ลาภยศสรรเสริญและตำแหน่งที่คุณคาดหวังมันมีเรื่องของข่าวดีจากเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นโอกาสไม่ต้องลังเลนะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เหมือนคนวันพุธก็ค่อนข้างที่จะลังเล จะเอาดีหรือจะไม่เอาดี จะทำดีหรือจะไม่ทำดี มันเป็นไพ่ที่ เกี่ยวกับเรื่องของการชั่งน้ำหนักบางครั้งก็ยังเลงลังเลใจยังไม่แน่ใจ เอาเถอะโดยเฉพาะคนที่รอคอยมานานแล้วไม่ต้องลังเลใจแล้วค่ะ ราชินีถือดาบขอให้มุ่งมั่นขอให้ตั้งใจ แต่คนวันพุธเป็นคนรักอิสระนะ เป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียวอ่ะ ไม่ชอบให้ใครมาบีบบังคับ ไม่ชอบอยู่ใต้กฎใต้กรอบใต้กติกา ขอสู้คนเดียว ขอลุยคนเดียว อย่ามาเยอะกับฉัน อย่ามาจู้จี้จุกจิกกับฉัน แล้วข้อเสียของคนวันพุธนะ อันนี้คนวันพุธต้องยอมรับนะคะ เพราะว่าส้มมาพูดตามตรง ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ คนวันพุธเนี่ยวิจารณ์คนอื่นได้ แต่ถ้าใครมาวิจารณ์คนวันพุธ คนวันพุธไม่พอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงคำพูด บางครั้งเราพูดตรงพูดแรงมากเกินไป เราก็ต้องรู้จักถนอมน้ำใจคนรอบข้างบ้าง อันนี้คือคำเตือน ส่วนเรื่องอื่นๆ ถ้าเป็นการทำงานเนี่ย ไพ่บ่งบอกถึงเรื่องของการยืดหยุ่น เรื่องบางเรื่องไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณทำมันเยี่ยมยอดอยู่แล้ว มันสุดยอดอยู่แล้ว จงให้กำลังใจตัวเอง อย่าโทษตัวเองเรื่องบางเรื่องน่ะ มันได้เท่านี้มันก็ดีสักเท่าไหร่แล้ว อย่าตึงเกินไป อย่าหย่อนเกินไป จงรู้จักอารุ่มอร่วยบ้าง แล้วบางคนบางสถานการณ์ คนบางคนต้องใช้ไม้อ่อน คนบางคนต้องใช้ไม้แข็ง ดูให้ดี ส่วนคนที่ไปเริ่มต้นงานใหม่ๆ เริ่มต้นกับองค์กรใหม่ๆ โดยรวมเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของการทรยศหักหลังหรือการอิจฉาริษยา แต่มันจะมีคำพูดกับคนบางคนที่พูดจาห้วนๆ พูดจาไม่ค่อยไพเราะ แต่เขาก็ไม่ได้คิดร้ายหรือคิดไม่ดีกับคุณ คนที่ไปเริ่มงานกับองค์กรใหม่ การปรับตัวให้เข้ากับคนองค์กรและสภาพแวดล้อมคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด แต่ไพ่ที่เกี่ยวกับสมดุลน่ะมันขึ้นถึงสองใบ เพราะฉะนั้นส้มมะไม่ห่วงคนวันพุธคิดว่าน่าจะปรับตัวได้แล้วก็เหมือนมี balance มีจุดกึ่งกลางในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับคน ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้เงินหมุนนิดนึงนะจ๊ะ รายรับกับรายจ่ายพอๆกันก็พยายามหมุนเงินให้ได้แล้วก็บริหารจัดการให้ได้ ส่วนเรื่องของการขยับขยายจริงๆช่วงเนี้ย ถ้ามันเป็นการขยับขยายทำอะไรเดิมๆอ่ะส้มมาไม่แนะนำ แต่ถ้ามันเป็นการขยับขยายทำอะไรใหม่ๆ อันเนี้ยแนะนำก็ลองดูแล้วกันเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินจริงๆแล้วเรื่องของการเงินน่ะน้ำพักน้ำแรงความพยายามความขยันน่ะคนวันพุธค่อนข้างที่จะขยันสู้ตายมาก เรื่องเงินจริงๆไม่มีปัญหาหรอกแต่ขอปรับสมดุลนิดนึงได้ไหมคะ ปรับสมดุลเรื่องของรายรับกับรายจ่ายอะค่ะคนวันพุธขาถ้ารายรับมันมากกว่ารายจ่ายอันนี้คุณจะมีเงินเหลือแต่ที่ผ่านมาคนวันพุธอะทำไมรายจ่ายมากกว่ารายรับล่ะ คุณต้องดูดีๆนะว่าเงินที่เอาไปใช้น่ะ เอาไปใช้กับเรื่องไร้สาระหรือเปล่า หรือตามใจตัวเองมากเกินไป เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปไหมคะ พยายามปรับสมดุลในเรื่องของรายรับรายจ่าย แต่ในเรื่องของครึ่งเดือนแรกเนี่ย การเงินคล่องตัวดีขึ้น แต่ไพ่สองเหรียญน่ะบ่งบอกว่าเป็นสัปดาห์ของการหมุนเงินสนุกสนานมากจ้า รายรับเข้ามาปุ๊บออกไปปั๊บ มันเหมือนเข้า เข้าใจไหม ไม่อยากพูดหยาบคาย จะบอกว่าเข้าทางปากออกทางตูดเลยก็ไม่ใช่ เอารับซ้ายจ่ายขวา รับซ้ายจ่ายขวา แต่มันก็จะหมุนเงินคล่องตัวขึ้นง่ายขึ้นสบายใจได้ เอาเป็นว่าครึ่งเดือนแรกเนี้ยมีเงินจับจ่ายใช้สอยหมุนเงินได้คล่องตัวสบายใจได้ <coughs> ความรัก สำหรับคุณผู้หญิงที่เป็นโสดค่อนข้างที่จะอาภัพรักนิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าเป็นคนเก่ง คนเก่งเกินไปผู้ชายไม่เอานะจ๊ะ อันนี้เตือนไว้สำหรับคนวันพุธผู้หญิงทั้งหลาย เก่งเกินไปผู้ชายไม่เอาจ้ะ แกล้งโง่บ้างนะคะ การที่เราฉลาดรู้เท่าทันคนไปหมดผู้ชายกลัว อันนี้คือคำเตือน ส่วนคุณผู้ชายเนี่ยอยากจะเป็นผู้นำอย่างเดียวก็ไม่ได้นะจ๊ะ ความรักเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องมีผู้นำและมีผู้ตาม เพราะผู้หญิงบางคนก็ไม่ต้องการผู้นำเสมอไป บางสถานการณ์ก็จำเป็นต้องจับมือเคียงบ่าเคียงไหล่สู้ไปด้วยกันไปพร้อมๆกัน แต่โดยรวมนะพูดให้กลัวไปอย่างนั้นแหละ อยากให้ปรับตัวนิดนึงแค่นั้น แต่โดยรวมเดอะสตาร์สำหรับคนโสดวันพุธนะนะคะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือแบบเฮ้ยใช่อ่ะ คนนั้นแหละรอคอยมานานแล้ว ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์และเติมเต็ม แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยอมคุณได้มากทีเดียว คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนเนี้ยโอเคนะ รอดูแล้วกันเปิดใจจะมีคนดีๆเข้ามาเติมเต็มในชีวิตสำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่ คนมีคู่มีเรื่องต้องปรับนะ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนิดนึงนะคะ เจอกันคนละครึ่งทางค่ะ ประเภทงี่เง่าเอาแต่ใจขอร้องนะคะ คนวันพุธอย่าทำ แล้วนิสัยพ่อแง่แม่งอนประชดประชัน ปากไม่ตรงกับใจเนี่ยขอร้อง ปรับได้ก็ปรับนะคะ เจอกันคนละครึ่งทางนะคะ เธอก็ต้องยอมบ้าง ฉันก็ต้องยอมบ้าง ครั้งนี้ฉันตามใจเธอ ครั้งหน้าเธอตามใจฉัน ต่างคนต่างมีจุดกึ่งกลางระหว่างกัน แล้วอย่าประชด ขอร้องเลยนะคนวันพุธ อย่าประชด ถ้าไม่อยากมีปัญหา พยายามปรับสมดุลให้มันมีจุดกึ่งกลาง ให้มันมีจุดตัดระหว่างกันนะ แค่นั้นนอกนั้นอย่างอื่นสบายใจได้ <coughs> ส่วนในเรื่องของสุขภาพ สำหรับคนวันพุธเนี่ย ระมัดระวังสุขภาพโดยเฉพาะอวัยวะภายในช่องท้อง กระเพาะ ลำไส้ มดลูก รังไข่ ให้ระมัดระวังให้ดี หรือบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบไหลเวียนโลหิต หรือบางท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบไหลเวียนที่มันเกี่ยวกับของเหลวภายในร่างกาย เลือดลมต่างๆ ช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะๆนิดนึงนะคะ คนวันพุธเพราะว่ามันส่งผลต่อระบบไหลเวียนจริงๆ บางคนเลือดข้นมากเกินไป บางคนเลือดจางมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันเกี่ยวกับน้ำ มันเกี่ยวกับความดัน มันเกี่ยวกับของเหลว แล้วก็เกี่ยวกับระบบภายในช่องท้อง เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะจ๊ะ ช่วงนี้ถ้าใครเป็นสายแขก บูชาเทพเจ้าแขก ถวายนมสด นะคะ ถวายนมสด นมจืดนี่แหละ บูชามหาเทพแล้วขอพร ส่วนคนที่นับถือองค์พระแม่สตรีหรือองค์ศักติทั้งหลายเนี่ย ขอพรองค์พระแม่สตรีก็ได้ ท่านจะช่วยให้การงานประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเรื่องดีๆข่าวดีเข้ามาแน่นอน คนตกงานว่างงานทำใจให้สบาย อย่างไรก็ได้งานสำเร็จสมหวังดังใจ ใครที่รอคอยข่าวดีต่างๆ เตรียมตัวรับฟัง แล้วก็รับทราบข่าวดีได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆกำลังเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลใจ สิ่งใดที่มันดีต่อชีวิตคุณ ก็จงเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตนะจ๊ะ ส้มมาเป็นพลังบวกให้ เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ลาไปก่อน ขอกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ ขอกด subscribe กดติดตามให้ด้วย ใครจะดูดวงทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ